เอาไหม
สั่งเอาหรอสั่งคือตะกี้นั่นแหละ
<laughs> สั่งเอาโลดว่าสั่นสั่งคือตะกี้นั่นล่ะว่าสั่นเออ ก็หูอยู่ตัวนิสัยแม่นั่นน่ะ จำว่าได้ก็ล่ำซอยในเด้อ ละแม่นว่านอน แม่นว่านอนย่อมือน้อมถนอมคุณบุญทรงย่อมือน้อมถนอมคุณบุญทรงองค์ผู้เป็นน้อยแก้วแววเหลื่อมดังมานี้ไหวหอดที่รัตนตรัยสามบารมีเฮืองามแพ้ปลูกความเก่านบถึงเจ้าครูบาผู้สอนสั่งศิษย์ก็เอาใจตั้งระลึกไหวอยู่สุยังส่องสาลำทุกถิ่นเลือไก่เพราะอาจารย์สมุนไพรผู้สอนลำและฟอนคอยสอนสีกะนิ่งนำสุบะอย่างคุณเป็นทางเที่ยวท่องหอดบ่องที่ไม้ดีหรือหายคอยบำเพ็ญสอนศิษย์สังวรในคุณบ่มีไม่มาคุณเคยสร้างบาลาทั้งเคยปอกขาขอย่อมือน้อมพระคุณเจ้าใส่เสียนผิดภาพเพี้ยนเฮียนก่อนำผู้ใดดีใดดูสิห่างมีดีใดเป็นเทียนไตใสแสงแจ้งสว่างเป็นจังโพใสตั้งกวมกังเกสี อัญชุลีสุนทรก่อนตามอัญชุลีสุนทรก่อนตามนำเลิกถึงท่านคุณบิดรมันดาให้กำเนิดก่อเกิดชีวา ให้กำเนิดก่อเกิดชีวารักดุกดังดวงตาโอบเอื้ออารียังบ่มีสิ่งใดเทียบเท่ายังบ่มีสิ่งใดเทียบเท่าพระคุณของเจ้าเหนือยิ่งชีวีเลี้ยงลูกให้อยู่ดีกินดีเลี้ยงลูกให้อยู่ดีกินดีปกป้องแผ่ดีอันตรายนานาปกป้องแผ่ดีอันตรายนานาพระคุณล้นฟ้าพายภูมิพื้นดินเบิดแผ่นดินบ่มีได้เกินกำแม่นพระคุณบุญลูกนี้สั่งก่อมานาสิย่อยกใส่พันบูชาเพียงพร้อมตอมดาด้วยสวยต่อแต่งวนมาลาเพลงเอวันไปบ่ลืมแสนปลาเปิ่มทุกอย่างมีมากกันอาจารย์ ได้มา
เดี๋ยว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 
เมียมึงเอ้ย ลำเลืองใด
ฮะ
ลำเลืองใด
เอาก็ที่พ่อเวสสันดรที่เพิ่นแต่งมาบัดนี้ โอ้ยไม่แพงก็ซื้อเปิดกับบ่เป็น5 ขวบเลย ไม่มานี่ที่เปิดให้ โอ้ยสัวหลายเนาะ แต่ซี่ก็ได้เป็นพญาน้ำเขา ล้ำไปแม่
หัวใจละก่อนลำกูบัดนี้
อัญชุลีสุนทรบอนไผ่
เอาไม่ติ
เลี้ยงลูกให้อยู่ดีกินดี
เออเลี้ยงลูกให้อยู่ดีกินดี
ไป
เฮ้ยใจมันอยากน้ำลูกน้ำเต่าดีละเมื่อใดก็ได้
เออ ฮึบ
สู้เขาแม่คอยมาให้กำลังใจเจ้า
ใส่หลักการหาซาลี่มัน
นี่แม่คอยนี่แม่ อีแม่ก็บักฮาด
เลี้ยงลูกให้อยู่ดีกินดีเลี้ยงลูกให้อยู่ดีกินดีปกป้องเพื่อรีอันตรายนานาปกป้องเพื่อรีอันตรายนานาพระคุณล้นฟ้าไพ่ภูมิบนดินเบิดแผ่นดินมามีอะไรเกินกำเม็นพระคุณบุญลูกนี้สั่งก่อมาหน้าสิย่อยกใส่พันบูชาเพียงพร้อมตอมดาด้วยเสยต้องเอแต่ม้วนมาลาแบ่งเอวันไหวบ่ลืมแสนปะเปิ่มทุกอย่างมีมากกันอาสาแทนคุณบุญพระของท่านถึงวันเดือนเมื่อฤดูกาลพันเปลี่ยนลูกขอเขียนคนไว้ในใจนั้นบ่สูญบ่สูญในใจนั้นบ่สูญวันเทพเทวาชั้นบน วันเทพเทวาชั้นบนทั่วฟ้าสกลบันดลพรชัย
เจริญเจริญ
ปกป้องคุ้มครองไกลใจ ปกป้องคุ้มครองไกลใจลูกน้อมถวายครูบาอาจารย์ไว้วานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเนรมิตพรสี่ประการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอให้สุขสำราญเยือนมั่นด้วยเถินขอให้สุขสำราญเยือนมั่นด้วยเถินถ้าเสียงแค่หนึ่งลงไล่ทางไม่สาวหมอลำสีได้บายับย่างยางเดินว่าลำเยินลำยาวลำซับจังมาซองแค่นับแค่นกแค่นับก่อนมาลำอ่อนแถมก่อนปักสุขสัทธาทุกแค่ทรงเนายังอยู่ดี อยู่ดีเอ้ยเนายังอยู่ดี
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
มีหมอลำก่อนก็ต้องมีสอย
นกแต่แต่บินข้ามปลายกรุง นกแต่แต่นี่บินข้ามปลายกรุง กระเทยลงพุงก็คิดว่าจะของท้องจังซี่กะว่าสอย
สีหน้านวลคนอ้วนแต่ฮีหน่อยนักเลงยา
สอยสอยพี่น้องฟังสอย สอยสอยล่ะพี่น้องฟังสอย คนตาบอดตีคนตาดี สี่เบิดปีบ่เห็นหีจักเทื่อนี่ก็ว่าสอย
สันสิว่าคนตาบอดบ่เนาะ
โอเคมึงชนะ
สอยแน่แค้น
ฮะ
สอยแน่
สอยสอยไอ้
อีกแล้วบ่
เออแม่น
จือได้บ่เนาะสมองไปเบิดละกูว่าเอาลองเบิ่ง
มันกระโดดเนาะ สอยสอยพี่น้องฟังสอย สีด่างเป็นขี้ สีมันเข้า ซักเบาได้กลัวครับ
อีหยังก่อน
สีดากเหม็นขี้
เออ
สีหีเหม็นข้าว
เออ
ซักเบาดีกว่า
ถ้างั้นเราเป็นทางเดียวกันหนูชอบมากเลยอะภายนอก
ปลอดภัยนะครับพ่อหนา ปลอดภัยทุกคนครับ
ไอ้ เอาเจสซี่
เอายังไง
เจ้าว่าสอยมันสิมันถือคิงเล่า
เออ
อันผู้ที่สามผู้ที่สี่แล้วก็เอาดอกผัวน่ะไปหาเล่าซะไป
ถือตามมาหอดแล้ว
ฮะ
ถือตามมาหอดแล้ว
ถือตามมาหอดแล้ว
ตัว
เอาพวกเราไหลใหญ่ห้าง